พวกอันนั่นกะโกนหัวซะ มื้อนี้ก็ได้ มีแต่โตอ้วนๆอยู่ดอก <laughs> อยากว่าเป็นโตเงินโตทองพวกนี้มีแต่โตอ้วนๆ <laughs> วันที่เท่าใดสามสิบเนาะ วันที่สามสิบตอนเช้าเฮาก็สิเอาหมู่ ไปอุปสมบท บวชภิกษุสามเณรใหม่ สอง <coughs> การบวชเป็นการสืบ พุทธศาสนาแบบเต็มรูปแบบ อัตลักษณะของบุคคลผู้ที่สืบศาสนาทั้งรูปร่างลักษณะท่าทาง แต่ว่าส่วนอุปนิสัยนั่นก็คอยมาเรียนรู้เอาใหม่ ธรรมดาล่ะเฮาบ่ได้เอาพระอรหันต์มาบวชเฮาเอาคนมาบวช เฮาเอาความวุ่นวายมาบวช แต่จังมาฝึกเอาใหม่เลยเว้ย เออ สำหรับผู้ใดอยากอัน ร่วมก็ร่วมมา บ่แม่นว่าแต่สิ คือว่าเป็นเงินที่โอนมาว่าจังซี่ก็บ่แม่นว่าเฮาสิมาแต่ซื้อแต่ผ้าเด้บ่แม่นว่าเฮาสิใส่แต่ นั่นนี่อย่างอื่นมันก็มีการ เฮ็ดกุฏิมั่ง หลอดฟืนหลอดไฟน้ำไฟเบิดทุกอย่างนั่นแหละ เฮ็ดเบิดทุกอย่าง จักกุฏิจักส้วมเออบ่แม่นแต่ผ้าอย่างเดียวดิซุแนว แล้วก็การ ให้ทานที่ที่ทุกๆคนนั้นทานมาขอให้ทานให้สละออกจาก ความยึดมั่นถือมั่นสละออกความเป็นเจ้าของเด้อ ก็คือว่าการทานที่บ่หวังผลตอบแทนของทาน ทานที่บ่หวังผลในทานบ่มีจิตผูกพันในทาน ทานทั้งหลายเหล่านั้นเรียกว่าบริสุทธิ์ เออทานอย่างพรหมทานอย่างมีอุเบกขาเป็นที่สุดเออ <coughs> มีจิตเจตนาในการที่สงเคราะห์เข้าใจว่าล่ะ จิตสงเคราะห์อย่างเดียวกรุณาซอยเหลือก็คือสงเคราะห์คือกัน เออและประกอบไปด้วยว่าเป็นผู้อื่นที่ท่านผู้อื่นก็ตาม มุทิตามีความยินดี มีความ พอใจยินดีร่วมกันกับเขาจังซี่ เออตัวโตสุดท้ายนี่คือว่าท่านด้วยจิตที่เป็นอุเบกขา นะ อุเบกขาจิตตัวนี้แหละสิพาไปสู่พรหมมันนะ เออมันสิไปของมันเองดอกเพราะว่าเฮาบ่ได้หวังผลในทานบ่ได้มีจิตผูกพันในทาน และทุกๆคนที่ทานเข้ามานี่นี่บ่แม่นว่าอันนี้ ร่วมบุญบวชพระอย่างเดียวก็บ่แม่นแค่นั้น เฮ็ดกุฏิเฮ็ดวิหาร ขุดน้ำบ่อขุดห้วยขุดหนอง เออปลูกต้นไม้สร้างถนนหนทาง เนี่ยบุญหรือกุศลอันนี้สิรองรับตลอดกาลยาวนานหาประมาณบ่ได้เด้ เจอพาทุกคนเฮ็ดอยู่นี่ บ่ว่าสิเฮาสิใช้คำว่าการชำระหนี้สงฆ์การชำระหนี้แผ่นดินหนี้หลวง ที่เฮาบ่ได้รู้ว่าเฮาสิมีความผิดมีความตกค้างจังซี่ <coughs> สิพาเฮ็ดนี่ถ้าเฮ็ดบุญกุศลอันหาประมาณบ่ได้ เออการปลูกต้นไม้กินได้ หรือว่าการปลูกป่ารักษาป่า เออขุดห้วยหนองคลองบึงขุดลำธาร ขุดน้ำบาดาลให้คนได้กินให้คนได้ใช้คนได้อาบ เออ <coughs> สร้างถนนหนทางในที่ทุรกันดารสร้างสะพานจังซี่ บุญกุศลอันนี้ หาประมาณบ่ได้ จังว่าที่พาเฮ็ดอยู่นี่ เพื่อหยังเพื่อป้องกันการตกค้าง ทุกคนตกทุกคนเกิดมาก็สิมีที่อยู่อาศัยนั่น มันเป็นวิหารทานเบิดทุกอย่างนั่นแหละมันรวมอยู่ในนี่เลยปัจจัยทั้งสี่มีครบบริบูรณ์ แต่ว่าเฮาบ่ได้หวังผลในทานบ่ได้มีจิตผูกพันในทานอันนี้ดอก เพียงแต่ว่าอธิบายขยายความให้ทุกคนเข้าใจว่ามันได้อานิสงส์หยัง เออถ้าเฮายังมีการเวียนว่ายตายเกิดอยู่นั่นน่ะที่อยู่อาศัยเฮาก็บ่อึดบ่อยาก บ้านและเครื่องอำนวยความสะดวก บ่อึดบ่อยากเครื่องนุ่งห่มตลอดทั้งเครื่องประดับประดาบ่อึดบ่อยาก อาหารบ่อึดบ่อยาก นี่แหละป้องกันการตกค้าง ได้รับความสะดวกสบายคือการสร้างสะพานและถนนหนทาง ได้รับความสะดวกล่ะไปทางใดมาทางใดก็รู้สึกว่าได้โดยโดยง่าย ที่พาเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้ <coughs> ถึงแต่ว่าบ่อยากเว้าอานิสงส์มันแต่ว่าก็เว้ามั่ง เออ อันนี้คือให้เฮาถือว่าเป็นสิ่งตกค้าง แล้วก็ เวลาเฮาทานเงินมากก็สร้าง เงินนี่เฮาถือว่ามันเป็นปัจจัยอันเป็นเครื่องแลกแทน เออเป็นเครื่องเอาไปแลกเป็น ที่อยู่อาศัยนี่วิหารทานเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคนะตลอดทั้งอาหาร เนี่ยเฮาเฮามาเปลี่ยนเป็นปัจจัยเฮามาเปลี่ยนเป็นปัจจัยอันเป็นเครื่องอาศัยของหมู่มนุษย์และสัตว์ พระเพิ่นว่ารับเงินผิดบ่ผิดแต่ว่าเฮาบ่ได้รับเงิน หรือเฮาเฮ็ดมาเป็นปัจจัยเข้าใจบ่ล่ะ <laughs> เออเป็นจังซั่น คือเขาว่าพระบ่ให้รับเงินจังซั่นจังซี่รับฮอดทอง เพชรก็เอา เพชรนี่บ่ทันได้เงินและทองนี่ได้แล้ว เออ มีมาตลอดตลอดอยู่ ยังแต่เพชรเด้อ เบิ่งดูสิว่าจังใดอีก <laughs> คือเขาขึ้นป้ายอิหยังเขามาว่าเฮาว่ารับเงินและทองผิด เออ รับฮอดเพชรเออบ่ทันได้เพชรอยู่เดี๋ยวนี้แต่เงินกับทองได้มาตลอด ขาดแต่เพชร เนาะยายจอย <laughs> เออ ผู้ว่านั่นน่ะ ครับผู้ว่านั่นน่ะ ขี่รถคันละ สามสี่ ล้าน เออ เป็นจั่งซั้น ธรรมดาบ่ กุฏิหลังละ สามสี่ ล้านมีฮอดเครื่องทำน้ำอุ่นมีฮอดเครื่องทำน้ำเย็นโอ้ยแต่มาหาติหมู่เนาะ ใส่ผู้เดียวเด่น นั่นแหละจังซั่น แจกแจงมันโลดสะออนแมงยังยังว่าได้ซั่น <coughs> นางวิสาขา ลืมเครื่องประดับ ถึงทั้งเป็นเพชรทั้งเป็นเงินทั้งเป็นทองเต็มอยู่ในหันเลย มีราคาเก้าโกด แสดงว่าเก้าสิบล้าน เออ ลืมพระอานนท์เป็นผู้จับไว้เก็บไว้ แต่เอาประกาศขึ้นเจ้าของ ในสุดนี้ขึ้นเจ้าของเพิ่นก็บ่เอาอีกเพิ่นก็ถวายแล้วเอาไปขายนั่นมันหยังล่ะ เออเอามาเฮ็ดหยัง เอามาเฮ็ด ที่อยู่อาศัยนั่นแหละ อาศัยที่ว่า เป็นก็เกิดว่าอาคารวิสาขารมาตาเนี่ยเป็นอาคาร เออเป็นที่อยู่อาศัยเป็นศาลาใหญ่ร่วมคนจักกะละ เออก็บ่มีผู้ใดไปไทยแล้วว่าจะไปรวยคักปานนั้นมีเงินปานนั้นแน่ ก็เอาเงินมา แล้วมาไว้แต่เป็นหยังค่าจ้างแรงงาน จ้างแรงงานซื้อไม้ ซื้ออาหารผลไม้รากไม้ แล้วสมบัตินั้นเอาไปใส่ก็เอาไปบูชาพระธาตุเจดีย์ของพุทธเจ้าคือเก่านั่นแหละแต่ส่วนที่เป็นเงินก็แบ่งปันแจกจ่ายให้สู่หมู่ข้าทาสกรรมกรทั้งหลายที่เขามาใส่แรงงาน นะ พระโมคคัลลาเป็นผู้คุมงานก่อสร้าง หาไม้ นะ พระอุบาลีเป็น ผู้เบิ่งว่าอันนั้นอันนี้ควรบ่เนี่ย เออ เป็นจั่งซั้น ก็เลยว่า รับเนี่ยเฮาบ่ได้รับมาเพื่อตน นะรับมาเพื่อบุคคลอื่นต่างหาก เป็นจั่งซั้น <coughs> นึกว่าแจกแจงให้ฟังมีบ่สมัยพุทธกาลบัดนี้ ห้ามรับเงินและทองเพิ่นฮอดมีฮอดเพชร จากว่าล่ะเฮายังขาดเพชรเดี๋ยวนี้ ได้เพชรจักก้อนนึงซ้ำเอาใส่รถพ่วงมานี่เฮ้ยคือสิคักกว่ากูนี่เนาะยายจอย <coughs> ทองก็คือกันเงินก็ใส่รถพ่วงมาโลดถ้าได้พ่วงบ่ติดอก ทองก็คือกัน <laughs> เออเพชรมื้อนี้ เออจังซั่นแล้ว <coughs> นั่นแหละ บ่รู้จักคำว่า ต่อไปหมู่สงฆ์ของเราจะปกป้องโลกบ่ เออ อย่าลืม ศึกษาให้มันละเอียดซะก่อนก็จังว่าเพิ่นป้องกันความเห็นแก่ตัวต่างหาก เออพวกนั้นบ่ทันได้รู้จักหยัง พวกเขามาหาเงินหาทองหาหยังมันคนละเรื่องกัน เออคนละอย่างกันเด้ออย่าเพิ่งตำหนิอันนั้นอันนี้หลาย แต่ของสุขสบายมาได้ก็โฆษณาเจ้าของดอก สิบอกให้ เออออกสื่อก็ได้เด้อนี่หังบ่ออกซื่อๆและโตนมัน <laughs> จังสลายจังว่า ที่พาเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้ผู้ใดสิ บริจาคเงินมาเริ่มตั้งหนึ่งบาทขึ้นไปก็ตามและถึงแสนถึงล้านนะ ทุกอย่างรวมอยู่ในนี้ เออซื้อแผ่นดินอันเป็นธรณีแห่งสงฆ์คำว่าแผ่นดินตัวนี้บ่แม่นว่าถ้าสิหมู่พระอยู่อย่างเดียวหมู่คนอุบาสกอุบาสิกาผู้ปฏิบัติธรรมและบ่ปฏิบัติธรรมก็ตามผู้ที่เข้ามา ในการบำเพ็ญบุญกุศลหยังก็ตามนะ แผ่นดินนี่ก็เป็นที่รองรับเป็นที่อยู่อาศัยเป็นเครื่องที่สมบูรณ์อยู่แล้วหาหยังก็หาได้ในแผ่นดินนี่เองเป็นที่รองรับเป็นที่อยู่ของบุคคลและสรรพสัตว์ปลูกต้นไม้ บ่แม่นว่า คนสิอยู่อาศัยโดยอาศัยลมเงาอย่างเดียวสัตว์ก็ได้กินหมากกินผลมันพร้อม บ่ว่าสิเป็นแล้วก็สัตว์ลึกลับอันเป็นสัตว์ทิพย์ก็ได้ที่อยู่อาศัยพร้อม เออลุกขเทวดาทุ่มเทวดาก็ได้อยู่อาศัยพร้อมนี่สัตว์ลึกลับเห็นว่าล่ะ จังซี่ <coughs> บ่ว่าตะหมดตะแมงเออเฮาปลูก พวกผลไม้กินได้เน้นผลไม้กินได้เป็นส่วนมากอันกินบ่ได้ก็นกกินได้อยู่ ใช่บ่ล่ะต้นไห้ต้นบักไห้นี่แหมเฮาก็ปลูกเออหลายๆอย่างที่กินได้นั่นแหละ แต่ว่าเป็น บุญกุศล อันหาประมาณบ่ได้ เอออันที่พาเฮ็ดอีเดียวนี่ <coughs> ปลูกต้นไม้รักษาป่าสร้างห้วยหนอง ห้วยน้ำและลำธารขุดบ่อน้ำบาดาลให้ผู้คนได้อาศัยอาบดื่มกิน ตลอดทั้งสร้างถนนหนทางอันเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกเนี่ย ที่อยู่ หรือว่าเครื่องนุ่งห่มมีผู้ใดบริจาคเข้ามาเฮาก็แจกเด้ เฮาบ่ได้เอาไว้เด้หลายปานนี่แจกบ่ว่าสิเป็นผ้าที่ภิกษุสงฆ์ใส่บ่ว่าสิเป็นผ้าห่มหรือเสื้อผ้ากันหนาวแม้กระทั่งผ้าอนามัยเออ วัดเฮานี่เป็นวัดที่ได้รับสังฆทานผ้าอนามัยจักบ่ล่ะ เออเฮาก็รับ ก็บ่แม่นว่า ผ้าบ่ได้มีอันนั้นดอกเออแต่ก็เพื่อผู้อื่นได้สั่น สมัยแต่เก่าก่อนก็มีภิกษุณีอยู่เนาะ เขาเจ้าก็มีเขาเจ้าเอาปกกาปกเผาล่ะคือ <laughs> ผ้า ผ้าใส่ผ้าสมัยตะกี้ใส่ผ้าเด้อ ไปเบิ่งเด้อในภิกขุณีทุสกะ ถ้าว่าบ่มีนั่นนะ เออไปเบิ่ง ภิกขุณีอุปทานภิกขุณีทุสกะ ว่าดวดมวยภิกษุณีมันนั่นน่ะมันก็มีตัว ศึกษาก็ศึกษามันละเอียดแน่สูเนาะถ้าตติกูหลายเออฉบับ มีหอดแบบกลางวันและกลางคืนแบบมีปีกแล้วไม่มีปีก เพิ่นน่ะได้ครบสูตรสูตรเย็นก็ได้แล้วมีหอดสูตรเย็น เสียวสูตรได้อีกบุมันมันมีสูตรใดก็สิได้สูตรนั่นแหละ <laughs> จังว่าพูดถึงอานิสงส์ของการทำบุญอันหาประมาณบ่ได้ ก็คือ สร้างวิหารสร้างที่ดิน เป็นที่ดินที่ร่วมหมู่ในสงเคราะห์คนบ่ว่าภิกษุสงฆ์ ตลอดทั้งอุบาสกอุบาสิกาผู้ปฏิบัติธรรมก็มีผู้บ่ปฏิบัติก็มีผู้บ่มีอยู่บ่มีกินมาได้พึ่งพาอาศัยก็มี อ่า แล้วก็เครื่องนุ่งห่มต่างๆบ่ว่าสิเป็นของพระเฮาก็แจกจ่ายออกไปตามวัดวาต่างๆบ่แม่นว่าเฮาจะมากองไว้นี่มันหลายกระดอก เออแล้วก็เป็นพวกเสื้อผ้าหรือผ้าห่มจังซี่เฮาก็แจกกับคนทุกข์คนยาก จังซั่น และยาก็คือกันยาที่ส่งเข้ามาเข้ามานี่ ผู้ใดเป็นอิหยังเป็นอิหยังเฮาก็นำออกไปแจกคือกันเด้บ่แม่นเสียไว้นี่ นะปัจจัยสี่มันครบบริบูรณ์นั่นแหละ แต่ว่าเครื่องอำนวยความสะดวกก็เพิ่มเข้ามาอีกคือถนน ถนนหนทางสะพานบ่อน้ำ นี่เลย ที่เขาเจ้าขุดน้ำบ่อกอศาลาในความเป็นมาสมัยเก่าที่เขาเจ้าบอกเป็นภาษาพญาโบราณเอาไว้นะ เออ เทวดาสำได้เป็นผู้ถามถามพระพุทธเจ้านี่แหละ เออ ถามพระพุทธเจ้าว่าบุญกุศลอีหยัง อันหาประมาณบ่ได้เลยเป็นบุญกุศล เออ ที่สูงสุดอีกอย่างหนึ่งมีบ่บอกมี เออรักษาป่าปลูกป่า ขุดบ่อน้ำเพื่อให้บุคคลและสัตว์ทั้งหลายได้ดื่มกินปลูกต้นไม้ทั้งที่กินได้และไม่กินได้ก็ช่างเพราะสัตว์ทั้งหลายได้อาศัยอยู่บ่แม่นว่าแต่ผู้คนธรรมดาสัตว์ทิพย์ พวกรุกขเทวดาภูมิเทวดาก็สามารถอยู่ได้ แม้พวก วิญญาณเปรตผีอันเป็นสัมภเวสีหาหลอกลอยแต่ที่ได้พึ่งพาอาศัย เออแต่ว่าที่เฮาเฮ็ดนี่เฮาเฮ็ดด้วยความไม่ปรารถนาสิ่งใดเด้ เออ ถ้าผู้ใดสิปรารถนาก็ให้ตั้งจิตมุ่งมั่นสู่จุดหมายอย่างเดียวคืออธิษฐานบารมีแต่ว่าขอบุญนี้จงเป็นปัจจัยผู้ข้านี่ถึงพระนิพพานเป็นชาติสุดท้ายโลด ปัจจุบันนะชาตินี้เถิดโลด เอาอยู่แค่นี้เอาอยู่สุดแค่นี้ แต่ที่อดบ่ได้ก็ดี อดบ่ได้ นั่นล่ะป้องกันการตกค้างเด้อ นั้นทานมาทุกคนก็จื้อไว้โลดถ้าอยากมีอานิสงส์มากอานิสงส์สูงสุดนะอย่าหวังผลในทานอย่ามีจิตผูกพันในทานท่านหยังกะสร้าง หวังผลว่า ส่วนมากเฮาสิเอาของสูงแลกของต่ำ ทานนี่เป็นการขาดจากอัตตาตัวตนขาดการ จากความเป็นเจ้าของทานจากว่าล่ะแต่วันนี้เฮาบ่ได้ขาดตีเออ ทานมาเท่าใดก็สร้างสิเป็นอาหารรักษาโรคเครื่องนุ่งห่มตลอดทั้งเงินและทองก็ตาม อย่าไปแลกความร่ำรวยนั่นละเอิ้นว่าต่ำต่ำเพราะว่าหยังมันจะได้กลับขึ้นมาเกิดอีก กลับขึ้นมาถูกกลับขึ้นมายากกลับขึ้นมาฆ่ากันอีก จังซั่นความร่ำรวยอยากได้นั่นอยากเป็นนี่อยากเกิดมาเป็นพ่อแม่ลูกกันอีกนะแม่นว่าล่ะ บ่อยากเจ็บอยากไข้อยากปวดอยากป่วยมันสิไปเข้าใจคำว่าอริยสัจสี่จังได๋ถ้าบ่อยากเจ็บอยากไข้อยากป่วยป่วยบ่มีผู้ใดอยากหรอกความจริงนั่นน่ะแต่ว่าเฮาบ่เห็นธรรมเฮาบ่เห็นความจริงของชีวิตเฮาไปเห็นความจริงของสัตว์ทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิดเพราะความปรารถนาความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น แหละ นึกว่าจะไปหวังผลในทานจะมีจิตผูกพันในทานทานนี่ขอให้ขาดจากความเป็นเจ้าของ เป็นเจ้าของตัวนี้จะเอาไปแลกว่าเกิดชาติใดก็มันได้พอกันอีก เออ ให้ดำให้ร่ำให้รวยให้มีอำนาจให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเกิดภพใดชาติใดก็ขอพระพบพุทธศาสนาตลอดไปว่าซั่นก็มันพบอยู่นี่มันบ่แม่นพบพุทธศาสนาเด้นี่พุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเออเอาเนี่ย มันเลยบ่ได้พบแต่ว่ามันถูกอวิชชาความมืดปิดบังไว้อยากได้ดีมีเป็น อารมณ์ความรู้สึกในความยินดีพอใจทั้งเบิดอวิชชาก็ดี ถูกปิดบังไว้เอาความปรารถนาสุขนั่นเอง <coughs> ว่าทุกๆคนเฮ็ดมาในนี้นั่นน่ะ เฮาเฮ็ด ซื้อแผ่นดินเฮาก็ซื้อไปเรื่อยปลูกต้นไม้เฮาก็ปลูกไปเรื่อย ทั้งกินได้แล้วกินบ่ได้กินได้นั่นล่ะ ส่วนมากเฮาเน้นกินได้เออหมากโพหมากไห้มันก็กินได้คือกันตัวเออหมากตะกบมันนั่น <laughs> ไล่เอาเบิดซุแนวมันก็ลงเป็นได้ ทุกอย่าง ที่เฮ็ดมานี่ มันเลยมีอานิสงส์หาประมาณบ่ได้ครับนี่ นั่นสิพลัดไปทางใดสุว่ามันตกค้างก็บ่อึดอยู่บ่อึดกินมีที่อยู่อาศัยคือเก่านั่นแหละเฮ็ดแนวนี้พาเฮ็ดแนวนี้ บ่บ่มีผู้ใดรู้จัก ก็มีอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้แจกแจงรายละเอียดปานนี้ เพิ่นว่าแต่ขุดน้ำบ่อก่อศาลา สร้างถนนหนทางในที่ทุรกันดารให้กับผู้คนเดินทางไกลได้อยู่ได้กินเพิ่นก็ว่าไปจังซี่ เออได้อยู่ได้กินเอออานิสงส์สูงเพิ่นก็บ่ไล่ไล่ไปว่าป้องกันการตกค้าง เกิดภพใดชาติใดก็คำว่าบ่มีน่ะเป็นไปบ่ได้ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เสริมในคำว่า ตัวว่าอย่าไปหวังผลในทานโดยมีจิตผูกพันในทานอันนี้เฮ็ดไว้เป็นเครื่องป้องกันการตกค้างตกค้างคือมันบ่ได้ไปนิพพานในชาตินี้ จักว่าล่ะ หามันได้พลัดลงมาเกิดใหม่เพราะว่าความอาลัยแห่งหมู่สัตว์ ฮักผู้นั้นฮักผู้นี้ซังผู้นั้นซังผู้นี้มันจะตกขึ้นมาเออมันก็ต้องมีแผ่นดินรองรับมีที่อยู่อาศัยอาหารยารักษาโรคเครื่องห่มรองรับ เออหาอยู่หากินว่าลำบากจังซั่น พระเหตุแบบนี้แต่ส่วนเสริมเข้าไปอีกเฮาก็เป็นผู้มีส่วน ในการบวชหมู่พระภิกษุสงฆ์สามเณรไปพร้อมอีกนั่น ส่งเสริม ธรรมะอันเป็นธรรมทานไปพร้อมอีกครบสมบูรณ์อยู่นี่ล่ะทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาครบอยู่นี่นี่เบิดเลย นั่นแหละบ่ได้ว่าแต่ แค่นี้แล้วก็ให้ทุกคนตัดใจตัดอะไรออก ทานก็ยังบ่ให้ไปหวังอิหยังเออ และยิ่งตัวสำคัญก็คือ ภาวนานั่นเองที่พวกเฮาอาศัยอานาปานสติภาวนานี่สำคัญ อย่างมันสิได้เห็นความลึกเข้าไปในความรู้สึกที่เฮาเข้าไป รักคนนั้นเกลียดคนนี้ที่เอิ้นว่ายึดมั่นถือมั่นยึดมั่นถือมั่นหลายคนก็บ่เข้าใจ ว่ายึดมั่นถือมั่นจะแปลว่าจังใดสติจังซี่หลายคนก็บ่เข้าใจมันเป็นเรื่องกว้างสิ เฮาจึงย่นย่อลงมาสติคือลมเข้าสติคือลมออกยึดมั่นถือมั่นก็คืออารมณ์ความรู้สึกที่พอใจและไม่พอใจ ในความ อยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นเฮาก็แจกแจงให้มันเข้าใจ พวกเฮามันทั้งหลายมันพากันทุกข์เพราะว่าความ อยากได้ดังใจคืออารมณ์ ตัวนี้เฮ็ดจังใด ยึดถืออัตตาอัตตาหยังตัวตนคือหยังอารมณ์ความรู้สึกนั่นแหละอัตตาตัวตนก็เลย ตัวนี้ต่างหากส่วนร่างกายมัน มันเกิดมันตายของมันอยู่จังซั่นแหละเรื่องตายเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องเกิดเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องเกิดจะต้องหาเลี้ยงกันอยู่พอส่ำนั้นเดี๋ยวก็ส่งไปโรงเรียนอยู่พอส่ำนั้น หาอนาคตให้มันอยู่พอส่ำนั้นเนาะส่วนเรื่องตายนี่เป็นเรื่องเล็กน้อย เป็นเรื่องสุดท้ายแล้วก็ง่ายๆเผาถิ่มแล้วก็แล้ว นะบ่ได้ไปลำบากอีกบ่ได้ร้อนบ่ได้หนาวอีกแต่ว่าตัวบ่ตายตัวอารมณ์นั่นที่อารมณ์ความรู้สึกนี่พัดลงไปตะคองนั่นแหละว่าเป็นผู้เฮ็ดเอง และพวกเฮาจึงเน้นภาวนามาก เน้นตลอด แต่ก็ผ่านภาวนานี่เออมีแต่ว่าภาวนาภาวนาเนาะ เออ จักมันแม่นอีหยัง ภาวะนี่แปลว่าภพหน้าแปลว่าจิตใจอารมณ์ความรู้สึกที่สั่งสมไว้มาหาประมาณบ่ได้ เออทำให้เกิดขึ้นเกิดหยังเกิดเห็นความรู้สึกนึกคิดของตัวเองเรียกว่าภาวนาอ๋อกูทุกข์กับเรื่องนี้กูคิดไปกับเรื่องนี้กูอยากได้ดังใจกับเรื่องนี้เออวิธีระงับดับความคิดกับเรื่องนี้อ่าบ่ว่าสิพอใจหรือบ่พอใจหันเข้ามาสติรู้สึกตัวทั่วพร้อมเข้ามา หายใจเข้ายาวก็รู้ว่ายาวหายใจออกยาวก็รู้ว่ายาวตัวนี้สติ เออปัจจุบันก็คือหายใจเข้าหายใจออก เออซึ่งสติ ทั้งสติทั้งปัจจุบันคือหายใจเข้าหายใจออกนอกนั้นไปอยู่นำอดีตอนาคตเบิด เนี่ย ว่าแจกแจงให้มันเข้าใจคักๆคนเฮาอยู่กับตัวเองแม่อย่าอยู่แต่กับผู้อื่นหลาย <coughs> คนบ่รู้จักภาวนา ที่อยู่แต่กับผู้อื่นอยู่แต่กับอดีตกับอนาคตเท่านั้นบ่รู้จักปัจจุบันแล้วก็บ่อยู่กับตัวเองเลย เออ อยู่กับผู้อื่นเป็นจั่งใดล่ะคิดถึง คิดถึงคนที่รักคิดถึงคนที่เกลียดนี่อยู่กับคนสองคนนั่น แต่คนที่สามผู้เป็นกลางนี่คืออุเบกขานี่คือตัวเองบ่คิดถึง ตัวเองคือลมหายใจเข้าตัวเองคือลมหายใจออกคิดถึงตัวเองเด้อ เออถ้าบ่อยากเกิดเพราะฉะนั้นก็ไปเกิดนำผู้นั้นเกิดนำผู้นี้ไปเกิดนำสิ่งที่ยินดีพอใจนั่นแหละ เออบ่แม่นแต่ว่าสิยินดีพอใจความบ่พอใจแม่นบ่ยินดีมันก็ได้มาเด้เพราะว่ามันเป็นของอันเดียวกัน มันติดเนื่องกันอยู่ เพราะว่าความพอใจนั่นแหละความบ่พอใจอยู่นำกันเพราะว่าความสุขนั่นแหละความทุกข์อยู่นำกัน เป็นจังซั่น ความเกิดกับความตายก็อยู่นำกันดี เออเป็นจังซั่นการเกิดคือการเริ่มตายเนาะ การเกิดนี่เป็นการเริ่มตาย นั่นแหละ อย่างนั้นสั่น ความตายมันมีติดตามการเกิดอยู่แล้ว เออความบ่มีโลก กับความมีโลกก็ติดตามกันอยู่หั่นแหละ เออ เพิ่นเว้าแต่เรื่องทุกข์เด้แล้วเพิ่นก็เว้าสาเหตุแห่งทุกข์ เออแล้วเพิ่นหาวิธีดับทุกข์อานาปานสติลมหายใจนั่นแหละเฮ็ดไปเรื่อยๆมันสิลึกล้ำลึกล้ำเข้าไปเรื่อยดอก ภาวนาก็บ่แม่นว่าเฮาสิบ่ทาน เออคนภาวนาเก่งละหังทานคัก เออบ่มีผู้ใดลืมดอกจังซั่นเพราะเขาทานขาดออกจากความเป็นอัตตาตัวตนมหาทานอันยิ่งใหญ่คือศีล เออบ่ฆ่าสัตว์บ่ลักบ่ประพฤติผิดเนี่ย ที่อยู่ในใจอยู่เด้ในขณะนั้นที่เราเป็นผู้มีสติรู้อยู่หายใจเข้าออก อาการปิติก็เกิดขึ้นแล้วนั่นแหละมหาทานยิ่งใหญ่คือศีลห้าก็เกิดแล้ว นั่นเป็นนักสั้นเห็นบ่ <coughs> ความอยากได้อยากดีความสละตัวเองความสละออกนั่นก็มหาทานยิ่งใหญ่อีกแล้ว เออ เป็นสั้นสูงสุดด้วยขาดจากความเป็นอัตตาตัวตนพร้อม เออบ่ได้หวังผลในทานบ่มีจิตผูกพันในทานบ่อยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นหยังก็เลยเป็นอุเบกขาก็เลยว่าอยู่ในลมหายใจนั่นแหละไปก็ดี ฝึกทำให้บ่อยทำให้มากทำให้ชินโดยปฐมฌานก็ฮู้จักแล้วลมเข้าลมออกแล้วมีอาการปิตินิ่มๆนวลๆอยู่กลางหน้าผาก เอออันนี้เฮาเอาเฉพาะ เออเฮาบ่ให้มันสั่นกับเส้นทั่วไป เออลมหายใจขาดหายไปคำบริกรรมขาดหายไปเหลือแต่อาการปิตินิ่มๆนวลๆอยู่เป็นฌานสอง เออปิติอันเกิดจากร่างกายที่ร่างกายมันสัมผัสและรู้สึกได้จังซี่มันหายไปเหลือแต่จิตเบากายเบาเสวยสุขในนามกายเบาโล่งๆ เออเป็นโล่งๆเป็นสว่างจักว่าล่ะเออตัวสามอันนี้ดูแค่นี้ก็พอแห้งแล้วล่ะ นะผู้ใดตายลมหายใจได้บัดนี้ก็เลยว่าเกิดหยังขึ้นก็สร้างให้กลับมาลมหายใจซะก่อนเข้ามาฐานที่ตั้งหรือฐานที่มั่น เออกลับเข้ามาสู่กรรมฐานอันใหญ่อันเป็นที่รองรับ ก็คือลมหายใจนั่นแหละ เออเวลาหยังคิดหยังบ่ออกก็สร้างรีบกลับเข้ามาลมหายใจ เกิดเหตุการณ์หยังเกิดขึ้นก็กลับเข้ามาลมหายใจหูหยังเห็นหยังก็กลับมาลมหายใจนี่หมายเอาผู้ภาวนาเด้อ เออผู้ภาวนามันนั่งหูมันนั่งเห็นของมันนั่นแหละล้วนแล้วแต่นั่นเป็นเครื่องทดสอบทดลองเฮาว่าเฮาสิตั้งมั่นบ่คำว่าสมาธิจึงแปลว่าจิตตั้งมั่นในความสงบอันเป็นอุเบกขาเด้ มันยังเกิดขึ้นกระซังมันบ่คิดเด้มันจึงเป็นอุเบกขาได้ถ้ามันคิดมันบ่อุเบกเด้นั่นน่ะ เออก็เลยสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็นบ่ว่านอกบ่ว่าในนอกคือเฮาตาเห็นเดี๋ยวนี้หูได้ยินเดี๋ยวนี้ในสิ่งที่มีต้นกำเนิดของเสียงในสิ่งที่มีต้นกำเนิดของรูปของภาพรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส เนี่ย นี่คือนอกถ้าในกับของลึกลับเสียงหาเจ้าของเสียงบ่ได้จังซี่ก็ให้มันรวมแล้วให้มันเป็นหนึ่งเดียวกันรูปภาพ อันหารูปวัตถุมาประกอบบ่ได้มันก็เห็นแต่เจ้าของเออเห็นผีเห็นเปรต เห็นเทวดาอินทร์พรหม พระอันนั้นอันนี้ล้วนแล้วแต่เป็นของหลอกลวงให้เฮาออกจากความตั้งมั่น นั่นแหละน้อมเข้ามาลมถ้าคิดหยังบ่ได้กลับมาลมก่อน ทำบ่อยทำมากทำชินแล้วก็เป็นของมันเองดอกเอ้าพอ
สาธุ